งานในพระศาสนานี่มันไม่ได้มีอย่างเดียว มีหลายอย่าง งาน เกี่ยวกับการ บำเพ็ญกิจวัตร ในวัดวาอาราม ก็มี งาน เกี่ยวกับบำเพ็ญศาสนกิจ ภายนอกวัดก็มี นี่พูดถึงงานในพุทธศาสนานี่ มันมีมาอย่างเนี้ยตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้านั่นก็มี กิจนิมนต์ ดูจะไม่ค่อยขาดเลย จนได้ตั้งพระตุเทศไว้ ตั้งเจ้าหน้าที่แจกพระ ไป เจริญพุทธมนต์ไปฉัน ภัตตาหาร ที่บ้านเขา หมุนเวียนกันไป อย่างนี้แหละ อันนี้มาจนถึงทุกวันนี้ งานอย่างว่านี่มันก็มีอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้บวชเข้ามาแล้วมันต้องให้เรียนรู้หน้าที่ของตน ชีวิตของเรามัน ไม่ใช่อยู่คนเดียวได้ โดยเฉพาะนักบวชเนี่ยยิ่งเนื่องด้วยผู้อื่น อยู่ตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นู่นนะ เกี่ยวกับเรื่องปัจจัยสี่ เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นในศาสนาพิธี มันก็มีการเจริญพระพุทธมนต์ การสวดมาติกาบังสกุล คนตาย หมู่นี้ ดังนั้นต้องรู้ไว้ เมื่อรู้แล้วเราต้อง เตรียมตัวสิท่องเรียนจำเอาสวด สูตรต่างๆสำหรับที่จะต้องไปใช้ในงานสวดปริตะมงคล ในบ้านในเรือนเขา ท่องเอา มาติกาปาฐะคือสูตรสำหรับที่จะไปสวด สวดมาติกาคนตายหมู่นี้ อย่าไปนิ่งนอนใจฮะ มันต้องให้นึกคิดที่เราบวชเข้ามาแล้ว เราไปคิดแต่ว่าจะสึกอย่างเดียว เท่านั้น อันเรื่องอย่างนั้นนะ มันไม่ควรคิดกันไปให้มาก ควรรำพึง ฝึกใจของตัวเองนี่ ให้มันโน้มไปในทางศาสนธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า เอิบอิ่มอยู่ในศาสนธรรม ให้มาก เพราะคนเรานี่ อยู่ที่ไหน ถ้ามีความสบายใจ ทำใจสงบได้แล้ว อยู่ที่ไหนก็มีความสุข สำหรับผู้ที่เบื่อต่อความทุกข์ ต้องการความสุขแล้ว เช่นนี้นะ เมื่อเราบวชอยู่ในวัดวาอารามนี้ หากเป็นผู้ไม่ประมาท ไม่รู้อำนาจแก่ตัณหาความทะยานอยาก ห้ามจิตของตนได้ ไม่ให้มันอยากได้อะไรต่ออะไรในโลกนี้อย่างนี้ มันก็อยู่สบายสบาย เมื่อได้ความสบายใจแล้วทำไมถึงจะดิ้น ศึกหาลาเพศออกไป ที่มันศึกออกไปนั้นเพราะมันไม่เห็น ผลแห่งการบวช ไม่เห็นผลแห่งการปฏิบัติธรรม ในวัดวาศาสนานี้ <coughs> เห็นตั้งแต่ความสุขสนุกสนานอยู่ในโลก เหตุนั้นนะ บวชเข้ามาแล้วจึง ใจก็ไปอยู่แต่บ้านนู่น มีแต่กายเท่านั้นอยู่ในวัด เมื่อมันเป็นเช่นนั้นนะมันถึงสึกไปได้บวชมาแล้วนะ ถ้ากายอยู่ในวัดใจก็อยู่ในวัดนี่อย่างนี้ มันจะไม่อยากสึกหรอก ใจกายอยู่ไหนใจก็อยู่ตรงนั้นอยู่ที่กาย เพ่งกายนี่เห็นอยู่ เห็นกายนี่เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอยู่ เห็นมันจะของเป็นของแตกของดับอยู่ ไม่มีสาระแก่นสารอะไร เมื่อมันเห็นอยู่นี่นะไม่ทราบว่ามันจะดิ้นไป ขวนขวายหาอะไรในโลกอันนี้ มันไม่มันก็ตัดทอนตัณหาลงได้ เมื่อมันเห็นอย่างนี้ ก็เราบวชอยู่นี่ มันก็ได้มีปัจจัยสี่เป็นเครื่อง หล่อเลี้ยงร่างกายอันนี้พอเป็นอยู่ไปได้อยู่นี่ ไม่ใช่ว่าทุกข์ยากลำบากอะไรนะ แต่ว่า จิตของคนเราเน่ะเมื่อมันรู้อำนาจแก่ตัณหาแล้ว เมื่อความเป็นอยู่เพียงแค่นี้มันก็ไม่ไม่ ไม่เพียงพอแก่ความต้องการ สาเหตุมันนะ เพราะการอยู่เช่นนี้ มันไม่ได้สนองความอยาก อย่างอื่น เนื่องจากว่ามันมีวินัยบังคับอยู่ นั่นแหละ ถ้าผู้ใดมาเพ่งพิจารณาดู ความอยาก อันมันนอกเหนือไปจากธรรมวินัยไปนี้แล้ว เห็นว่ามันเป็นโทษเป็นทุกข์ เช่นนี้นั่นแหละมันถึงจะยุติลงได้ความอยากอันนั้นนะ เห็นว่ามันไม่ใช่เป็นไปเพื่อความสุข มันเป็นไปเพื่อความทุกข์โดยแท้ ถ้ามันเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ถอย ถ้าถ้าไม่เห็นอย่างว่านี้แล้ว มันก็เป็นธรรมดาแล้ว ผู้ที่ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ได้ ในพระศาสนานี่ มันก็ล้วนตั้งแต่เห็นโทษแห่งตัณหาราคะ เห็นโทษแห่งกามคุณ นั่นแหละมันถึงอยู่ได้ เห็นโทษหมายความว่า ถ้าหากว่าสึกออกไป คลุกคลีกับสิ่งเหล่านั้นแล้วมันมีแต่ทุกข์ ทุกข์หลายกว่าความสุข คันว่าความสุขมีก็เป็นความสุขชั่วคราว ประเดี๋ยวประดาวก็หาย มันมองเห็นอย่างนี้นะมันมันถึงเบื่อหน่าย ไม่ปรารถนาจะออกไปหามัน นั่นแหละผู้บวชเข้ามาแล้วก็ต้องพิจารณาอย่างนี้ ให้สมกับว่าเราเป็น ภิกขุ ภิกขุแปลว่าผู้เห็นภัย ในวัฏสงสาร ภัยอะไร ก็เห็นภัย ของกิเลสตัณหา อันมัน จูงจิตจูงใจให้ท่องเที่ยวไปในสงสาร บางทีกิเลสอันเป็นบาปมันประจูงลงนรกนู่น ได้ทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกนะ นี่แหละเห็นภัยในสงสารนะ เห็นโทษของกิเลสนี่เองนะ แล้วถ้าเห็นโทษละเอียดเข้าไปกว่านั้นก็ ก็เห็นว่าการเที่ยวเกิดแก่เจ็บตาย ไปในสงสารนี่นะมันเป็นทุกข์ เมื่อสรุปลงแล้วนะ มันไม่ใช่มันเป็นสุข อย่างที่ว่ามาแล้วนะสุขก็สุขชั่วคราว แต่ว่าทุกข์นะมันหลายกว่าสุข พระพุทธเจ้าจึงสรุปลงว่า ทุกขาชาติปุนับปุนัง การเกิดบ่อยๆนี่มันเป็นทุกข์ รวมลงว่ามันเป็นทุกข์แต่อย่างเดียวอะ มันไม่ใช่เป็นสุข ถึงเป็นสุขได้ก็สุขเวลาที่ยังมีชีวิตอยู่ เวลาบุญกุศลหนหลังยังอุปถัมภ์บำรุงชีวิตนี่อยู่ คันพอบุญอันนั้นมันล่อยหลอลงมันหมดลงไปแล้ว ความสุขนั้นมันก็หายหน้าไปเลย เวลาจวนจะตายมันก็มีแต่ความทุกข์ลูกเดียวอะ ปรากฏอยู่ในใจนั่น ดังนั้นพระองค์เจ้าจึงตรัสสรุปลงว่าความเกิด บ่อยๆเนี่ยมันเป็นทุกข์ แต่เราต้องพิจารณาให้มันเห็น ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นี้ ในฐานะที่เราเป็นบริษัทของพระพุทธเจ้า อย่าให้มันเห็น ทุกข์ว่าเป็นสุขไป เห็นความสุขว่าเป็นทุกข์ไป อย่างนี้แล้วก็ มันก็เพี้ยนจากพุทธศาสนาไปเลยความเห็นของผู้นั้น มันก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้เลย เพราะไม่เห็นตามเป็นจริง เมื่อไม่เห็นตามเป็นจริงแล้วมันก็ไม่เบื่อไม่หน่าย มันเป็นอย่างนั้น เห็นความสุขก็เป็นทุกข์ไป ยกตัวอย่างเช่นการมาบวชอยู่ในวัดวาศาสนานี่นะ มันแสนมีความสุขสบาย เพราะไม่มีกังวลอะไรไม่มี การงาน หนักหนาอะไรที่จะต้องทำไม่ได้แบกภาระของหน้าที่การงาน ทำมาหาเลี้ยงชีพ ไม่ได้ วิตกวิจารไปในอนาคตว่าต่อไปนี้เราทำอย่างไรจะร่ำรวย จะเป็นเศรษฐีกับเขาได้อะไรหมดนี้ มันไม่มีตัณหาอนาคตก็ไม่มี ถ้าผู้บวชจริงๆนะบวชมาแล้วควบคุมจัดจิตใจของตนให้ได้ แต่เช่นนี้แล้วนะ ละความอยากอันนี้ได้แล้วมันแสนสุขสบายเลย การบวชอยู่ในพุทธศาสนาเนี่ย ไม่มีความสุขใดๆในโลกที่จะเทียบเท่าได้ แม้พวกมีเงินเป็นพันๆล้าน อย่างนี้นี่ มันก็มีทุกข์เท่ากับเงินพันล้านนั่นแหละ อย่าไปเข้าใจว่ามันจะเป็นสุขล้วนๆไปเลยคนมีเงินมากๆมันก็มีกิจการมากมีกิจการงานมากมีบริวารมาก เอาต้องควบคุมคนงาน อย่างเป็นร้อยๆพันๆไปอย่างนี้นะ แล้วมันจะสบายเมื่อไหร่อ่ะ คนงานนี่ไม่ใช่ว่ามันจะไปฟังคำ สั่ง ไปได้ทุกคนนะ บางคนก็บิดเบี้ยวไป ทำให้นายจ้างนั้นหนักใจเข้าไป ถ้าไปลุกลานเขามากๆก็ดีไม่ดีลูกเขารวมหัวกัน สังหารนายจ้างตายมาแล้วก็เยอะแยะนะ อันหมดนี้นะต้องพิจารณาให้มันเห็นนะ ไอ้คนรวยทั้งหลายในโลกอันนี้นะมันไม่เห็นว่ามันจะอยู่เย็นเป็นสุขอะไรอะ เว้นเสียแต่ผู้รวยแล้วเข้าวัดเข้าวาไป ฟังธรรมจำศีลนั่งภาวนา ปรงอารมณ์ได้บ้างนี่ก็ยังพอมีความสุขอยู่บ้าง ถ้าผู้ร่ำรวยแล้วไม่หันหน้าเข้าวัดวาเลย มีแต่ปล่อยใจไปผูกพันอยู่กับการทำงานกับรายได้รายเสีย อะไรต่ออะไรหมดนั้นเนี่ยมันหาความสุขไม่ได้เลย เนี่ยเพราะฉะนั้นลองคิดเทียบกันดูสิ ความสุขในการบวชกับความสุขของผู้ครองเรือน มันจะแตกต่างกันอย่างไรอ่ะ จริงโยผู้บวชนี่ถ้าเป็นผู้ประมาท ไม่สำรวมจิตตัวเอง ไม่รู้จักห้ามจิตตัวเองจากอารมณ์นั้นๆได้ พอเรื่องอะไรมาถึงเข้าก็ไหลไปตามมันเลย อย่างนี้นี่มันมันก็เดือดร้อนจริงหาความสุขไม่ได้จริงๆถ้าปล่อยใจให้ตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอย่างว่านั่นนะ ก็ยังว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสไปแล้วจะมีผิดที่ไหนล่ะ ถ้าผู้ใดรู้อย่างว่านี้แล้ว เบื่อตัณหาแล้วก็จะไปอยากมันเนี่ย มันไม่ใช่ยากอะไรนะการละตัณหานะ ห้ามจิตตัวเองนี่ไม่ให้อยาก ได้อะไรต่ออะไรแล้วมันก็ ตัณหามันก็จูงใจ ดวงนี้ไปไม่ได้ตามประสงค์ของมันเลย เรียกว่าเราทวนกระแสตัณหา มันปั่นใจให้อยากได้อันนั้นอันนี้เราไม่อยากหนี ไปอยากมันไปทำไมมันทุกข์ เราจะอยากแต่ในสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตเท่านั้นแหละ สิ่งใดที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตจะไม่อยากมัน อยากดื่มเหล้าเมาสุรา อยากสูบกัญชายาฝิ่นเฮโรอีน อยากสูบบุหรี่หมู่เนี่ย ตัณหาเหล่านี้ล้วนแต่เป็นไปเพื่อทุกข์ในปัจจุบันนี้ทั้งนั้นเลย ไม่ถึงกับว่าไปทุกข์ในโลกหน้าหรอก อยู่ในโลกนี้แหละเป็นทุกข์เห็นกันดาดดื่นอยู่ถมไป อืม ตัณหาเหล่านี้นะ ตัณหาเจ้าชู้ มักมากในกาม หมู่นี้ก็เป็นทางแห่งความจิบหายเฉพาะหน้าในปัจจุบันนี้เอง ไม่ถึงกับว่าจะไปเป็นทุกข์แต่ในโลกหน้าอย่างเดียวอะ นี่ถ้าบุคคลมาห้ามจิตตัวเองได้ไม่ให้มันปรุงแต่งความอยาก เหล่านี้ขึ้นในใจแล้ว มันก็แสนสุขแสนสบายเลย เป็นคฤหัสถ์ก็สบาย เพราะว่า มันจะได้รวบรวมเงินทองที่หาได้มา รวมกันเข้าเป็นก้อนเป็นหน่วยได้อยู่ ถ้าละความอยากอันหมดนี้ลงไปแล้วนะ ให้มันอยากแต่ข้าวกับน้ำ อยากนอน อย่างนี้นะ อยากได้เงินมาเลี้ยงครอบครัว แล้วก็ไปแสวงหาเงินโดยทางที่ชอบ ด้วยศีลธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ไอ้ความอยากเหล่านี้มันก็ไม่ถึงกับว่ามันจะเป็นทุกข์ มากมายเท่าไรหรอก ไอ้ความอยากที่มันเลยศีลเลยธรรมไปนี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าว่ามันเป็นทุกข์มาก มันนำไปสู่ทุกข์ในอบายภูมินู่น ไม่ใช่ทุกข์แต่ ความเป็นมนุษย์เท่านี้ ก็ต้องพิจารณาดูกันให้ดี เราเป็นสาวก สาวิกาของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ควรดำริตรีตองที่ เราจะไปอยู่ไปเฉยๆทำไมอ่ะ การดำริอย่างนี้นะเรียกว่าเราดำริหาทางออกจากทุกข์ ให้เข้าใจ การพิจดำริพิจารณาเห็นโทษของ กิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ต่างๆนานาหมู่นี้นะ นี่เรากำลังดำริ ที่จะถอนตนออกจากเหตุแห่งทุกข์เหล่านี้ ถ้าใครยังไม่ดำริเห็นโทษของกิเลสดังกล่าวมานี้ แสดงว่าผู้นั้นยังไม่เบื่อทุกข์ในสงสาร ยังไม่คิดอยากจะหนีจากทุกข์นี้เลย นั่นแหละ เอา ดื่มเหล้าเมาเข้าไปติดเหล้างอมแงมเข้าไปก็ยังว่าตนเป็นสุขสบายอยู่ ยังชอบมันอยู่ อย่างนี้นะ ไม่คิดว่าจะถอนตนออกจากสุรายาเมาเหล่านั้นเลย พอใจกับมันอยู่นะมันจะทุกข์ยังไงมันจะยากลำบากยังไง มันจะยากจนเพราะ หาเงินได้มาแล้วเอาไปซื้อของมึนเมามาซ่องเสพเสียมากต่อมากก็ช่างมัน เพราะว่าพอใจกับมันแล้วนี่ นี่แหละคนเราไม่รู้จัก ไม่เห็นโทษของตัณหาเหล่านี้ มันก็ทุกข์หนักเข้าไปเรื่อยๆเป็นอย่างนั้น การละตัณหามันก็ละเป็นขั้นๆอย่างที่ เคยแสดงมาแล้วนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าละทีเดียวแล้วมันหมดไปทุกอย่างไปเลยไม่ใช่ ผู้มีอินทรีย์บารมียังอ่อนอยู่นี่ เราก็เพียรละให้เป็นขั้นๆไป ตัณหาอันใดมันจะ ทำให้ได้ประสบความทุกข์ในปัจจุบันนี้ และจะเป็นทุกข์ไปในอนาคตเบื้องหน้า อย่างนี้นะเราศึกษารู้แล้วเราก็ละตัณหาประเภทนี้ก่อนอื่นเลย เมื่อละตัณหาประเภทนี้ได้แล้ว มันก็ยังเหลือแต่ตัณหาอัน มันไม่พาให้ไปทำบาปทำกรรมมันชั่ว ใส่ตัว มีตัณหาอยากได้เงินได้ทองอยาก ได้เมียได้ผัว ตามธรรมเนียม เมื่ออยากได้ของวันนี้ก็หาเอาโดย ทางชอบด้วยศีลด้วยธรรม ด้วยขนบธรรมเนียมประเพณี ไปอย่างนี้มันก็ยังไม่เป็นทุกข์หลาย เท่าไหร่นัก ขอให้ชอบศีลชอบธรรมเถอะ ก็ยังพอมีความสุขอยู่บ้างนะ นั่นแหละ แต่นี่มันไม่เป็นอย่างนั้นสิ มันไม่หวนนึกถึงศีลถึงธรรมถึงระเบียบอะไร ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ไม่ได้คำนึงในส่วนมากคนนะ ถ้ามันคำนึงถ้ามันค้นคว้าแล้วมันก็ มันก็รู้ได้ว่า เอออันนี้มันเป็นเหตุที่จะให้ไปสู่นรกอบายภูมิอย่างนี้นะ กรรมเหล่านี้ เอออันตัณหาเหล่านี้นะมันจะทำให้เราเป็นทุกข์ให้เราฉิบหายในปัจจุบันนี้ เมื่อมันรู้แล้วอย่างนี้รู้ชัดๆด้วยปัญญาแล้วมันก็ละกันได้ แต่คนส่วนมากไม่ได้ไม่ค่อยได้พิจารณาอย่างนี้เลย ถ้าจะมาพิจารณาอย่างนี้อยู่มันจะไม่ได้ทำชั่วเหล่านั้น เพราะยังยังอะไรในความชั่วเหล่านั้นอยู่ นี่เนี่ย คนเรานะสาเหตุที่มันจะละชั่วไม่ได้ทำดีไม่ได้ ก็เพราะมันขาดโยนิโสมนสิการ คือขาดความดำริตรีตรองใคร่ครวญพิจารณา เหตุผลในเรื่องนั้นนั้น มันขาดการตรีตรองอย่างนี้ มันจึงละชั่วทำดีไม่ได้คนเรานะ ดังนั้นให้พึ่งพากันรู้จักใช้ความคิด รู้จักฝึกจิตของตนให้สงบให้ตั้งมั่นลงไป เมื่อใจตั้งมั่นลงแล้วก็หัดคิดหัดวิจารณ์ พิจารณาเหตุแห่งทุกข์ พิจารณาว่าความดับทุกข์มันดับตรงไหน อย่างเนี้ย ก็เมื่อเราพิจารณามันก็รู้ได้ชัดๆนี่แหละ ก็ดับตรงความอยากในหัวใจนี่แหละ อย่างที่ว่ามาเมื่อกี้นี้เองนะ เมื่อดับความอยากใน ดวงจิตอันนี้ได้แล้ว ทุกทางใจมันก็ดับเท่านั้นเองนะ แต่ถ้าละส่วนละเอียดยังไม่ได้ ก็ให้ละได้ส่วนหยาบก็ยังนับว่าเป็นบุญโขเลยทีเดียว เพราะเมื่อละอย่างหยาบได้แล้ว ชีวิตนี้ก็จะไม่ไปตกทุกข์ได้ยากลำบาก หลังจากละโลกนี้ไปแล้ว คนเราเมื่อละสิ่งที่ชั่วแล้วมันก็ต้องทำดีเรื่อยไป มันจะอยู่เฉยๆไม่ได้หรอก เหมือนอย่าง ชาวพุทธทั้งหลาย ที่ได้หันหน้าเข้ามา ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ ทุกคนแต่ก่อนนั้นมันก็หลงกันอยู่ทั้งนั้นแหละ ทำดีบ้างทำชั่วบ้างอย่างนี้ การพอได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เข้าไปแล้วอย่างนี้มันรู้ตัวตื่นตัวได้ ว่าตอนนั้น กำลังสะสม ทั้งเหตุแห่งสุข และเหตุแห่งทุกข์อยู่ ปนเปกันไปอยู่เวลานี้นะ เมื่อเป็นเช่นนี้ ผลมันก็จะต้องต้องได้รับทั้งสองอย่าง ถึงคราวใดบาปให้ผลก็เป็นทุกข์ทนทรมานไป ถึงคราวใดบาปให้ผลบุญให้ผลก็มีความสุข ความสบายไป เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะไป สะสมเหตุแห่งทุกข์ไว้ทำไมอ่ะ จะไปทำบาปมันทำไม มันก็ต้องหาทางหลีกเลี่ยงที่ ผู้มีปัญญาทั้งหลายในโลกนี้ ก็สอนตนเข้าไปอย่างนี้นะ ถ้าผู้ใดรู้จักสอนตนเข้าไปอย่างนี้แล้วมันสามารถที่จะละบาปได้จริงๆนะ เป็นงั้น ถ้าใคร ไม่มีปัญญาที่จะสอนตน ได้อย่างว่านี้แล้วมันมันละไม่ได้ละบาปไม่ได้ ดังนั้นในที่นี้จึงขอเตือนเพื่อนพุทธบริษัททั้งหลาย ชาวพุทธทั้งหลาย ขอให้พากันรู้จักใช้ความคิด เราเกิดเป็นคนมาแล้ว อย่าไปสร้างปัญญาขึ้นไว้ต้มไว้แกงกินเฉยๆ มันไม่มีประโยชน์อะไร เราสร้างปัญญาขึ้นในใจก็เพื่อหาทางเอาตัว รอดจากทุกข์ จากภัยพิบัติต่างๆไปให้ได้ นี่จึงสมกับว่าผู้มีปัญญา อันที่ไป โฆษณาตัวเองว่าตนมีปัญญาตนฉลาดหาเงินได้ดี เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ลูกแข้งคำขา ได้เลื่อนยศเลื่อนศักดิ์ ได้ดี แต่ว่า ปัญญาที่จะละบาปความชั่วต่างๆนั้นไม่มี ปัญญาอย่างนั้นท่านว่า มันก็ อำนวยผลให้ได้รับความสุขแต่ในปัจจุบันนี้เท่านั้นแหละ มันไม่สามารถจะขจัดบาปอกุศลออกไปจากจิตใจนี้ได้ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นปัญญานี่ เราต้องสะสมให้มันเกิดทั้งสองทาง ปัญญา ความรู้ความฉลาดในการทำมาหาเลี้ยงชีพ นั้นอีกประเภทหนึ่ง แล้วก็ปัญญา ในการละ กิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้ก็อีกประเภทหนึ่ง อย่างนี้แหละ ปัญญาทั้งสองอย่างนี้นะ จำเป็นเราจะต้องบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้น ควบคู่กันไป ถ้าใครไป สั่งสมแต่ปัญญา ในการทำมาหาเลี้ยงชีพหาเงินหาทอง ร่ำรวยอย่างเดียวเท่านั้น ไม่สนใจกับปัญญา ในทางธรรม ปัญญาให้รู้คำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็รู้จัก ละชั่วทำดีได้ ถ้าใครไม่สนใจปัญญาประเภทนี้แล้ว ชีวิตของผู้นั้นก็เป็นหมันนะ เป็นทำไมยังว่าเป็นหมัน เป็นหมันเพราะ ความรู้ในทางโลกนั้น มันไม่ช่วยให้บุคคลพ้นจากนรกอบายภูมิได้ มันเป็นอย่างนั้น เรียกว่าไม่ ปัญญาความรู้อย่างนั้นน่ะไม่สามารถจะสะสมบุญกุศล ให้เจริญงอกงามขึ้นในตนได้ เหตุนั้นจึงกล่าวว่าชีวิตของผู้นั้นเป็นหมัน ไม่สามารถจะทำกุศลความดี ให้เจริญขึ้นในตนของตนได้ ตนก็หิวความสุขระบาดนั้นนะ ความสุขมันเกิดจากบุญกุศล เมื่อบุญกุศลไม่มีจะเอาความสุขมาแต่ไหน นี่หมายเอาความสุขทางใจ เมื่อความสุขทางใจไม่มีแล้ว ใจดำอำมหิตเต็มไปด้วยกิเลสบาปธรรม แล้วอย่างนี้นะมันไม่มีหวังที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่อีกนี่ ตายแล้วก็ไปไหม้อยู่ใน นรกบ้าง ไปเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้าง เป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง อย่างนั้นเรื่องมันนะ ใครจะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ช่าง แต่พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงแสดงไว้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นแหละเมื่อได้ทราบอย่างนี้แล้ว พึงพากันตั้งอยู่ในอัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาท อบรมปัญญาทั้งสองประเภทให้เกิดมีขึ้นในตน แล้วก็จะนำตนให้พ้นทุกข์ภายในสงสารไปได้จริงๆดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้